ก็ถือโอกาสเรียนรู้พร้อมๆกับการอ่านในครั้งนี้นะครับ คุณอาจจะคิดว่าพอได้แล้วนะตัดสินใจสักทีเถอะ แต่พอผ่านไปไม่แค่กี่นาที ความลังเลและความหวั่นวิตกก็เริ่มจู่โจมเข้ามาเรื่อยๆ แม้คุณจะพยายามสร้างภูมิคุ้มกันกับความรู้สึกเหล่านี้บ้างแล้วก็ตาม ทุกคนคงเคยผ่านสถานการณ์แบบนี้มาแล้ว และมีวิธีที่จะรับมือต่างกันออกไป ได้มีคนไปตั้งคำถามว่า ฉันควรแก้นิสัยคิดมากนี้ยังไงดี ซึ่งก็มีคนมากมายที่ไปแชร์เอาไว้ถึงวิธีการในการที่จะรับมือกับความไม่คิดมากของตัวเองเอาไว้ มาลองติดตามกันต่อไปนะครับว่ามียังไงบ้าง ตรงกับใจเราหรือเปล่า ข้อที่1ครับ คิดสังเกตความคิดของตัวเอง ส่วนสำคัญที่สุดของการทำสมาธิคือการปล่อยให้ความคิดของคุณลอยผ่านไป แทนที่จะไปยึดติดอยู่กับมันหรือพยายามที่จะหยุดคิดมัน การฝึกสมาธิแบบเจริญสติ mindfulness meditation เป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณหยุดหมกมุ่นกับเรื่องในอดีตได้ โดยให้คุณลองสังเกตการความคิดของตัวเอง แทนที่จะลงไปหมกมุ่นอยู่กับมัน สตีฟ จ็อบส์เองก็เคยอธิบายเกี่ยวกับวิธีการเช่นเดียวกันนี้ให้วอลเตอร์ ไอแซคสันผู้เขียนชีวประวัติของเขาฟัง มีข้อความที่น่าสนใจอย่างนี้ครับ ลองนั่งอยู่เฉยๆ แล้วสังเกตความคิดของตัวเองดู คุณจะรู้เลยว่าความคิดมันไร้ขอบเขตจริงๆ และเวลาที่คุณพยายามทำให้มันนิ่ง ก็มีแต่จะแย่ลงเท่านั้น แต่จิตใจของคุณจะสงบลงเองเมื่อเวลาผ่านไปสักพัก และเมื่อจิตใจของคุณสงบแล้ว มันก็จะมีที่ว่างในการรับฟังสิ่งที่ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้น นี่เป็นคำกล่าวที่สตีฟ จ็อบส์อธิบายเกี่ยวกับวิธีการเช่นเดียวกันนี้ให้วอลเตอร์ ไอแซคสัน วอลเตอร์ ไอแซคสันก็คือผู้เขียนประวัติของเขา นั่นคือข้อแรกครับ ข้อที่2เขียนความคิดของตัวเองลงไป อีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยหยุดความคิดฟุ้งซ่านของคุณ ก็คือการระบายให้กับคนที่มีมุมมองวิธีคิดแตกต่างไปจากคุณได้ฟัง หรือจะใช้วิธีเขียนระบายความคิดของตัวเองลงไปในกระดาษแทนก็ได้ เพราะการเขียนทำให้คนเราคิดอย่างเป็นระบบขึ้นมาก ถ้าคุณเก็บความคิดเหล่านั้นไว้แต่ในหัว นอกจากมันจะไปสุมกันจนเป็นภูเขาเหล่ากา มันก็ยังทำให้คุณวนกลับมาคิดเรื่องเดิมซ้ำอยู่อย่างนั้นไปไม่จบ ข้อที่3ครับกำหนดช่วงเวลาสำหรับการหยุดใช้ความคิด การกำหนดโซนหยุดใช้ความคิด ช่วยห้ามไม่ให้คุณหมกมุ่นกับปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไป เช่นการไม่คิดเกี่ยวกับเรื่องยากๆหลังเวลา 2 ทุ่ม เพื่อไม่ให้มันมารบกวนเวลานอนหลับ เอมี่ มอริน ซึ่งเป็นนักสังคมสงเคราะห์และนักเขียนแนะนำวิธีใกล้เคียงกันไว้ในคอลัมน์หนึ่งของ Psychology Today บอกว่าให้แบ่งเวลาไว้ประมาณ 20 นาทีต่อวันสำหรับการสะท้อนความคิดของตัวเอง ภายใน 20 นาทีนี้ปล่อยให้ตัวเองวิตกกังวล ครุ่นคิดฟุ้งซ่านได้เต็มที่ตามความต้องการ แล้วพอหมดเวลาก็ให้เปลี่ยนไปทำสิ่งอื่นที่มีประโยชน์กว่า ถ้าคุณเริ่มคิดมากนอกช่วงเวลาที่กำหนดไว้เมื่อไหร่ ก็ให้เตือนตัวเองว่า ค่อยเอาเก็บไปคิดในช่วงเวลาที่กำหนดไว้ดีกว่า ข้อที่ 4 ครับ เบี่ยงเบนความคิดของตัวเอง ฟังดูง่ายๆ แต่ที่จริงการจดจ่อกับสองสิ่งไปพร้อมกันมันยาก ลองออกกำลังกายหรือเล่นเกมดูเมื่อรู้ตัวว่าตนเองกำลังคิดมาก เพื่อสร้างสมดุลระหว่างอารมณ์และร่างกาย ผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็เห็นด้วยกับวิธีนี้ครับ สเตเฟอร์ เอส อาลาดี ผู้เขียนหนังสือเรื่อง The Depression Cure กล่าวกับ Fox News ว่าวิธีแก้การคิดมากคือ ให้หากิจกรรมที่เบี่ยงเบนความสนใจของคุณ ซึ่งควรเป็นกิจกรรมที่ใช้ทั้งร่างกายความคิด และการร่วมเล่นกับผู้อื่น เช่นเทนนิส หรือการเดินเที่ยวกับเพื่อนสักคน ข้อที่ 5 ครับ โฟกัสที่สิ่งที่ทำได้ในปัจจุบัน อีกหนึ่งวิธีแก้นิสัยคิดมากก็คือ เลิกคิดแล้วลงมือทำอย่าไปโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องทำสิ่งที่ยังไม่ได้ทำหรือแม้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว แต่ให้พุ่งความสนใจไปในสิ่งที่สามารถทำได้ในปัจจุบันก็พอ ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กแค่ไหนก็ตาม แล้วก็ลงมือทำมันซะ บ๊อบ มิกไลนีผู้เขียนหนังสือเรื่อง Embrace of the Chaos เขียนลงในหนังสือพิมพ์ The Huffington Post บอกว่าเขามักจะเปลี่ยนความกังวลใจเกี่ยวกับอนาคตให้กลายเป็นการกระทำที่จับต้องได้ ทุกครั้งที่ผมเริ่มกังวลในเรื่องที่ยังมาไม่ถึง ผมจะลุกจากที่ที่นั่งอยู่ เดินไปที่คอมพิวเตอร์และลงมือเขียนหนังสือของผมต่อ เขากล่าว ข้อที่ 6 เคารพความคิดเห็นของตัวเองครับ เหตุที่คุณยังคงคิดมากจนไม่ยอมตัดสินใจ ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะคุณไม่เชื่อว่าตนเองจะตัดสินใจเลือกสิ่งที่ถูกต้อง จงเรียนรู้ที่จะเคารพความคิดเห็นของตัวเอง ยิ่งคิดมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งลังเลใจในความคิดของตัวเองมากเท่านั้น ข้อที่ 7 ครับ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ เป็นเรื่องปกติที่จะกังวลว่าคุณเลือกงานผิด หรือแม้แต่ขับรถกลับบ้านผิดทาง แต่ความผิดพลาดก็ไม่ได้นำไปสู่หายนะเสมอไป แถมยังเป็นโอกาสให้ได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นด้วย นักข่าวชื่อดังแคทเธอรีน สควอลส์เคยขึ้นไปพูดบนเวที TED Talk เธอกล่าวว่า การตระหนักได้ว่าตัวเองทำอะไรพลาด แล้วปรับมุมมองการมองโลกใหม่ได้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมใหม่ๆ การคิดมากมักเป็นเพราะคุณคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของคุณ เปลี่ยนแปลงไม่ได้ต้องถูกต้องเท่านั้น ซึ่งจริงๆ แล้วคุณไม่ต้องกังวลกับความผิดพลาดเลย และให้เข้าใจไว้ว่าความคิดเห็นหรือว่าความรู้ มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอตามกาลเวลา แล้วคุณจะรู้สึกสงบและเป็นอิสระ ซึ่งเป็นความอิสระจากภายในอย่างแท้จริง